สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยบางหุงแจ้นี่สิตายแน่นอนเลยนางแดงเลย ต้นบางหุงต้นนี้มันเปื่อย ต้นนี้ผัดงาม พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ ต้นมะม่วงที่ปลูกไว้เนาะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไป เขาก็หดน้ำจนสุ่มเลย จนสุ่มจนเปียกหักคือ แห้งแล้งแต่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนก่อนค่ะเดียว
เจ้าคือขังตัวเอง
ไปเบิ่งสวนก่อน สวนนางแดงมีการเปลี่ยนแปลง เอาน้ำมาปลูกแล้วพี่น้องเออเห็ดทั่วแล้วบ้านนี้ เห็ดประตูดีเลย เอากล้วยมาปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ ปลูกต้นกล้วยใส่เลย เนาะ งาม ดีแล้วที่เอาต้นกล้วยมาปลูก อันนี้จะเป็นหมักถั่ว หึ อยู่ขี้ไผ่ปะ อยู่หันแล้ว ต้องออกมาแล้ว
อ่ะเข้าไป
มันแดดมันร้อน
อันนี้เจ้า
เจ็ด เป็นยังเป็นยัง ฮะ มาเบิ่งครัวเอามาใช้ไม่เป็นนะ
ผู้ใดแบบ
อันนี้บ่ของกินนะ
เออโดย
อีหยังอันนี้กินกับหยัง
เดี๋ยวว่าเราจะขึ้นทางเพื่อนก่อนเด้อ
บ่
บ่ได้หกที่เพื่อน
ลาบ อันนั้นไก่
ลาบยัง ลาบไก่ ให้ไปหานะ
มาเบิ่งตู้ก่อนเมื่อ
เออ ข่อยเบิ่งแล้วข่อย จุดจุดสบายดีสบายดีคำตา
สบายดี
เลย
ชูชู
คำตาเอ้ย กินข้าวกับลาบไก่คือกินอาหารดีแท้มัน
อ้าว
นั่งบ่ได้บ่มันบ่นั่งบ่ โอ้ส่งมือนะบ่อันนี้
เอาเออโดย
เอ้า
งามเนาะส่ง
หมูก็เข้าไปน้ำ ให้หมูเข้าไปน้ำบ่นี่ เข้าไปไหม
ส่งงามได้ตัวนี้เออที่ข่อยว่าว่างามนะบ่
ชูชูชู
แม่นบ่วะ
ชู
อื
ไม่อัน
ม หมู มันอยากเข้าไปน้ำ
มาแต่หมูน้อยๆจนหมูใหญ่จนสิได้ลูก
ชูชูชู
จักซ้ำใด
มันเห็นเจ้าของมันอยู่นี่
เริ่มได้ได้นี่พี่น้อง
เริ่มเห็นคนเลย
เริ่มสีเปลี่ยน
อ๋อเห็นแล้วบอกคน
คนไหนใช่
เอา เห็น
เห็นหง
<laughs>
โอ้ย เห็นระบบคนนะอยู่ ว้าวไปเลยเลย
เห็นหงเด้ แจ้งได้ว่าเห็นคน
ไว้เห็นหง อันนี้มันยิ้มเลยมันว่าไพ่มา
เนาะนี่เราขึ้นมาซ่อนซองเนาะ
โอ้ยซ่อนตั้งแต่ที่ใด หากก็เห็นอันนี้ก็ดี
มันจังอุ่นบ่มันจังมันจังนิ่มบ่
มันยังอุ่นดิ
บอ เอฟ ซี ก็แนะนำให้เห็นแบบนั้น
อืม
โอ้มันเหลื่อมตามเลียเบิ่งนั่น เปิดประตูออกเลยมันเลียเบิ่งมากเลย
ผมมันบ่โป่งหัว
ผัวไปใส่มัน ผัวจะไปใส่ ไปใส่
ไปยืม
ฮะ
รถจากเขา
เอา
ไปยืมรถจักร
สบายดี
สบายดี
ไปยืมรถจักรไปใส่
ของก็แจ้ง
สิไปชื่อเป็นเพิด
อ้าวไปเพิดบ่เลย
เหมือนเลย
ปาดโถเบิดสุดท้ายก็เบิด
เห็นยังกะนี่
<laughs> ลาบไก่
นึกว่าลาบกระปอมใช่ไหม
ฮักฮักก็กินบางไรดีนะ สงสัยเห็นก่อยมาแล้วหยุดกินเลยปะจัก
พื้นมาแต่ใช้นี่ใช้ไปหาพื้น
กินอิ่มแล้ว
สาวแดงหยุดกิน
โอ้ย
โอ้
เนี่ย
ลาบไก่บ่เนี่ย
แล้วไก่
แม่นะ
นางงัวแต่มื้อนะผู้
เอาไก่มาได้ใช้ตลาดนะ
จะเอาทีนงัวหายมื้อนะห้ามบ่เอาเด้อ ขึ้นรถแล่นจะเอาหายโอ้บ่เอาแล้ว
มัน
เนาะ
หลายตีนเลยเพิ่นเลยแบ่งให้เลย
เนาะคำตา โอ้บ่เอาเด้อ
โอ้ยบ่ต้องใส่มันแล้วถุงมือนะ เอาออกโลดอ่าใส่แต่มันน้อยมันนั่นมัน
เอาออกให้มัน
นี
หอดมันมัน่มัด
คำตาเฮ้ย
มีแต่มันเล็บยาวเลยตัดให้มัน
เฮ้ย
บ่ใส่ก็ได้เนาะ
อืม
ถุงมือมัน
มันมันเบิดยามใส่เลยเด้ มันใหญ่เลย
สามเดือนแล้ว
ค่อยใส่ตอนอาบน้ำมันเย็น
อืม มันแม่นมันสี่เดือนแล้วบ่
อย่าง
ยังบ่ฮอดบ่
สาม
ฮอดแล้วบ่
ยังแล้วว่า
เดือนตุลา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ เดือนสี่นี่สี่เดือน
อืม
อืม
เดือนสี่สี่เดือน
เดือนสี่สี่เดือน
เดินทาง น้องก็ได้ลูกได้ได้น้องใหม่แล้ว
บ่ได้ นั่นนะ
มั่นใจได้เจ้ามาได้นะ
บ่ได้
ยาก็บ่ได้กิน <laughs> เจ้ายังมั่นใจ
แม่นบ่
คุ้มก็บ่ได้คุ้มเนาะคำตา
สิเอาน้องให้น้องคำตาดิ จะคืออะไร
เสี่ยงอยู่นะเสี่ยงน้ำเขาอยู่นะ ทำบ่ได้คุมเลยนะ
อืม
ได้แต่คันสมมุติว่ามีนี่สิเอาบ่ หานางแดงขอยถาม ตรงๆคันได้
มันบ่ได้ดอก
สมมติว่าคันได้คันมีแบบนี้นะเจ้าสิเอาบ่
เออ
หันได้หันเอา
เออ บ่ได้คิดคือนอกนะว่า
บ่
อืม น้องน่ะสิไปเอาออกว่าบ่ได้เสียดายได้สำลูก
อืม
<laughs>
บ่เอาสิเฮ็ดให้ได้ซะเนาะมันได้นะ
อ่ามันมันได้เด้อเด้
ให้คนบ่
มันได้แล้วก็มาถามถามถามใจเขานะพี่น้อง
อืม
ลองถามเบิ่งว่าสิคิดคือกันอยู่บ่
ได้ก็เลี้ยงเอาเนาะ
โดย
อืม
แม่นเลยมันเกิดแล้วก็ต้องให้มันต้องเลี้ยงเอา กันเป็นไปได้ก็คือแบบคุ้มไว้แหละดี
กินยาเอา
ถ้ามันมีมามันยากคันเฮายังบ่พร้อม
อืม เรื่อยมากับคนน้อย เลี้ยงคนน้อยเลี้ยงคู่กัน
ด้วย บ่แม่นบ่เมื่อยเนาะ
เมื่อยว่าแสดงเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกนะ
เมื่อย
อืม
มันดูดมือ
ดูดมือก็เป็น
ไผอันนี้นะ
จำไม่ค่อยได้อยู่ว่า
ไอ้จอย
ไอ้ไอ้จอยซะ
คิดว่าจำบ่ได้แล้ว
ยืมรถไปซื้อเพิ่มเพิดเอาในในบนห้านเวียดนี่บ่มีบ่
เขาเป็ดเหรอ
ผิดเออเขาเขามือแม่นไหม
เออมันกลับตุจีน
อืมก็เมื่อตุจีนก็เมื่อนั่นพวกเวียด
เออ จะพ่อแน่นเฮาผ่านมาแน่น อีหยังก็
บ้านตะแล้ว
ตาแหลวมันก็ปิด
ปิดมันบ่
เออแสดงว่าห้านจีนนี่เขาปิดเบิด
ผิดไหม
เขากลับประเทศเขา
เขาปิดแล้วเด้เขาเมื่อย
เขาเมื่อกินกันอีหยังก็ กินปีใหม่เขา
ปีใหม่เขาเฮ้ย
จะแม่นเลยเนาะขนาดเออแม่นเลยบักมื้อได้ก็
ไป
ตุจีนนะ
วันที่เท่าใดบุ สิบปลายแล้วจากสิบเท่าใด
มันว่ามันกลับมาวันที่สาว
พี่น้อง เอฟ ซี ตรุษจีนวันที่ใดพี่น้องเริ่มแต่วันที่ใดฮอดวันที่ใดคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ
ปฏิทินนะบ่มี
มีปฏิทินเดี๋ยวนี้
อ่าไปบางอย่างเนี่ยว่าสิซื้อลืม อยู่ไทยนะ
ถ้ามีปฏิทินก็ส่งมาให้ใส่นำหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเสียมาให้นางแดงนำ
มาเจ้าบาท
แดงอยู่ได้บ่ปฏิทิน เอาไปเบิ่งวันที่เด้เบิ่งเดือนปี
ปฏิทิน
เอาอยู่ว่า
คอยเบิ่งคอยเบิ่งบ่เป็นจ้ะนะ
เจซ่อนกินเจสามกุ๊กหั่นนะ
พูดน่ะ
ปฏิทินเด้อ
ไปหอดเจสามกุ๊กเลยเดือดร้อนอีกแล้วว่าเจจังหน่อยวะ
เดือดร้อนแล้วดิ
เดือดร้อนเจสามกุ๊กอีกแล้ว
ปฏิทินแถวลาวนี่อึดอยากขนาดพี่น้องหาซื้อก็บ่ได้
แต่มันเป็นอย่างเนาะ
เอ้ยก็บ่เฮ็ดคืออยู่ไทยนี่เกลื่อนกันอยู่
เขาแถม เวลาซื้อของส่งปีใหม่เนี่ยเขาใหายโลดเขาแจกโลด
อืม
ยังเป็นหยังอยู่ลาวนี่ มันบ่มีเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม เอ๊ะ
ใครอยู่มันบ่มันมันเนาะใส่จักหน่อยมันฮ้อนใส่เครื่องเว้นจะใส่เพิ่นๆบ่ได้มันฮ้อน เนาะ
อืม ลูกสาวไปโรงเรียนบ่
ไปแล้วเลย
อืมไปเลยแล้วเลย บ่มาเฮาหาแม่เนาะ
โอ้มันมีรถถีบ มันมีรถถีบบ่สนใจแล้วบัดนี้ แม่นบ่นางแดง
มันถีบเองได้ล่ะบ่
มันออกคือกัน
ถีบได้
ถีบมานี่ได้
อือเอามามันก็ซื้อมามันก็ถีบได้แล้ว
ถีบมาถีบเมื่อได้ล่ะบ่
ได้
อืม
แต่แม่นี่ที่บ่ได้
แต่
ถีบน้อง
อืม
ไผปลูกกกล้วยนะ
พวกปุ๊บ
เอามาแต่ไส
นี่ เขาเอาให้
เพื่อนนี่บ่
เขาอันนั้นตังกองบุญตอนนั้นนี่
เออ
ก็กล้วยของบุญ
กกล้วยข้างบน
คนมีบุญเด้อมาปลูก
เพิ่นให้
โดย ให้ปลูก
เออ
พอดีจะหน่อยสามสิกิน
ตอนสิกินอยู่คันมันติด
อืมก็จะเราก็จะขุดมาเป็นกกเป็นเป็นกกเป็นเหงาเนาะว่าเฮาเอาแต่ยอดมัน เอาแต่ยอดมันเลยผูกของบุญ
แม่นบ่
อ่ะ
อ่ะบางคนคือค่อยเห็นเป็นกอก็คือมีเนี่ย
เป็นกกแสดงว่าเขาบ่อึด กกกล้วยเขาบ่อึดแล้วเขาก็เลยเอาไปนั่น
เออ
ผูอึดแบบเสียดายเนี่ยก็เอาแต่ยอดมัน มาผูกใช้
อืม
โอ้ยการเป็นต้นมาโลด
เออเป็นต้นคือกล้วยคือกันกล้วยก็เป็นเครือเลย
บางคนเนาะเออบางคน
ใส่กองบุญเออ คันบ่มีก็ใส่เป็นหวีนั่นดีลดลง อีหยังวะ
หมู
กบเขียบกบเขียบมันหยัง
เฮ้ย
หมูเว้ย
โอ้
นางแดงบ่ได้เกลือมัน มันหิวเลย
เกลือแล้วเช้า
เกลือแล้ว
มันกิน
มื้อหนึ่งจักเทื่อเกลือหมูนะ
เกลือแต่เช้าแล้ว
เกลือแต่เช้าตอนเที่ยงบ่ได้เกลือบ่
ไปเลี้ยงหมูข่อยจะกี่สานอันนั้นมันเลยยามมื้อเช้ามาอุ้ย
บ่
บ่จักหมูบ่จักคนโลดบัด
เว้าแล้วว่าหมูพี่น่ะหมูนอนอยู่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาบ่ให้สาวลายนะ
โอ้ย
เจ้าเอาใหม่ เอา
พอดีบ่ได้ไปทางใดโลดเป็นลูกเป็นแม่แม่ลูกอ่อนอีกแล้วโลด
บ่จักแม่จำบอกครับนี่
บ่จักแหล้วไผเลี้ยงกับผู้นั้นเราได้เป็นแม่ ทำนี่นะ
เฮ้ เฮ้
เอาตกใจ เสียงนะ
วาวแหงก็บ่ได้แล้วนี่
เออมันตกใจ
เออ
อ่ะ
เราย้านเด้
มันบ่มักเสียงดัง ของแม่บ่เคยบอกเสียงดังเถื่อเด้
แม่บ่ปากกันนะ
เมื่อวานก็พอปากแห้ง
ตกใจ
ตกใจ
ให้บ่
บ่
สะดุ้ง
เออสะดุ้งซื่อๆใครอยู่ ตอนกลางคืนบ่ได้ให้คือเก่ามันบ่บัดนี้
เมื่อคืนนี้ให้เดี๋ยวบ่ได้ให้เพิ่ม
เออ ก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ก็เริ่มรู้จักความขึ้น
แต่นอนห่อนจะต้องเอาใส่ส่งผ้าสั่นนั่นนะมาว่าอะไรแบบ ค่อยเปลี่ยนแล้วละบาดนะบ่ใส่บ่ใส่เพิ่นเพิ่นมันห่อนนะ
เปลี่ยน
มันห่อนมันนั่นกลางเว้นนะกลางคืนใจ
หัวเป นอนแต่หงายจักหัวจังเป
โอ้ยแปลแม่ปล่อยนอนธรรมศาสตร์ บ่ได้แปลง
หัวเลยเปเชฟ
หัวก็เลยอันนั้น นางแดงว่าใหญ่มากมันสิงามเองว่าซั่น <laughs> บ่ต้องแป้งว่ะ นางเต็มกับแบบนี้แหละใหญ่มากมันก็งามว่าเพิ่นมันสิเป็นเพียงว่าซั่น เลี้ยงลูกบ่คือกันนะพี่น้อง
อืม
บางคนเลี้ยงลูกเขาก็จะให้นอนขวมนอนตะแคงข้างนั่นข้างนี่
จังแข็ง พลิกให้หัวมันแดง
เวลามันก็สิ้นได้เห็นบ่ลูกข่อยฮะ
อืม
ก็จับมันขวมโลด มันบ่ขวมยับมันขวมเองแล้วมันก็บาดมันก็พลิกไปพลิกมาเองมัน
อืม
นะ
อืมมันว้าวนำเลย
เอออยากหัวงามมันก็แป้งเอามัน
เนาะ
มันเริ่มอ่อแล้ว
จังหน่อยก็ว่ามันคืนอ้าว
เมื่อคืนนี้ก็ มันลิ้น
เราต้องเว่าน้ำมันมันอยากให้มันเว่าไว
<laughs> มันเว้าเองนะ <laughs> เมื่อยหยอกมัน
อะไร
อืม
เอาเป็ดมาบีบมันจิ๊กกิ๊บกิ๊บกิ๊บ เป็ดก็เก็บเข้าตู้บ่
บ่
เดี๋ยวเก็บเข้าตู้ ตอนนั้นมันมันจับแต่มันก็มันมันมันมาจับเองมันก็บีบ อันนี้มันยังเป็นยังจับบ่ได้
ยังบ่ฮู้ดอก อีกเดือนหน้าเดือนฮื้อนะ
ห้าเดือนหกเดือน
เริ่มสบายเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เริ่มสบายหรือสิเริ่มเมื่อยก็ยังบ่ฮู้ แล้วแต่เด็กน้อยเป็นบางคน
อืม
สิไปซื้อใช่ไหมเพิ่นนะ
เมืองชน
ปลาตัวไปซื้ออยู่เมืองชน
ไปทางหลัดไปพี่
เหมือนพาย
ก็ไว้บ่ได้ออกนอกพุ่นละ
เออเอาไปลัดเขาไปฮะ
อือ เจ้าสิลัดไปทางไหน
ยันว่า
ไปทางบ้านนางร้อยโห
เออ
ว่าตัว
อ๋อไกลเติบนะ
แหงแหงโค้งเนาะ
อือทางโค้ง
เอาเลย
แหงไกลกว่าทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า
ไป ทางตัวนี้นี่ลงนี่
อืม
แค่นี้
เออ
มันก็ออกทางยางนี่เด้
ออกทางบ้านนั้นบ้าน
อันนี้ผัดลงไปผู้ วาย
เกี่ยวไว้คน
จากได้สิไปทางลัดมันมีทางลัดนะ
มีทางลัดได้ไปทางนี้นะ
เออเขาจัดไปกับที่ใกล้นี้
อื ม
ไปตักน้ำมาอีกแล้วบ่นี่นะ
ไปตักแต่ตอนนั้น
ไปตักแต่มือนั่นนะ
ดู
สีคือเก่าเนาะบ่เห็นว่าสิใส่กว่ากัน
โอ้ยน้ำมันนั่นไงเหมือนกันนั่นแหละกับน้ำมันนี่
งาน
<laughs>
คือกัน
คือกันเลย
อืม คือกันน้ำมันนี่
เขาว่ากินน้ำถังดีกว่า
มันกับบริษัท
ถังเข้ามาส่งเท่าไหร่
เขาไม่ได้มาส่งเลย
บ่
กับบ้านแถวนี้เขาไปเอาเองเขาว่าสละ
เถือเขามีรถมันเขาไปซื้อเองรถใส่กระโพย ชี้ห้าโพย
บ่ซื้ออันน้ำน้ำอนามัยไว้นี่นะเขาขายตุกในใด
ตกละสิบพัน
อืมตุกละสิบพัน
เดี๋ยวนี้สิบสองสิบสามแล้ว
ต้องไปซื้อเองเนาะ ไปซื้อมันก็จะถือกว่าด้วย
ถือกว่า
ก็ถือว่าเขาก็ตุกไปใส่เอา
อืม
อยู่ในโรงงาน
เราต้องมีกระตุกไปเปลี่ยน
มันก็ได้อยู่บ้านข่อยหาพัน
ห้าพัน
หาพันกีบ
เดี๋ยวนี้ฮะนะ
อืม
โอ้ยอันนี้แพง ตอนนั้นน่ะ แต่ยังดูเพื่อนตอนนั้นน่ะห้าพัน อันนี้มันขึ้นเลย
ข่อยข่อยเอาเองอยู่เอาอยู่โรงงานมันเด้
น้ำ อืมไปเอาเอง
อยู่ตกไปใส่เอาอ่ะ เพราะมันใกล้ๆกับเพื่อนข่อยหั่นแหละมันบ่ได้ไกลดอก
คือกันแหละหาพันเนี่ยบ้านนั่นแหละ
โรงงานน้ำสองอันโรงงานพุ่นไปแข่งกันอยู่
อันนี้ซื้อแต่น้ำสิบสาม
ใกล้ๆ ห้าพัน
ซื้อแต่น้ำสิบสามพัน
สิบสามพันเลย
เอาไปเอาว่าสิบสาม
เขาไปส่ง
เขามาส่ง
เขามาส่ง ถือว่า
ก็ซ้ำนั่นเลย
มันไก่เนาะคือว่านะ
อยู่บ้านข่อยในบ้านนั่นก็ สิบพัน เขามาส่ง
ส่วนหลายฮานเวียดนี่แหละเนาะ ไปเอาแม่นบ่ เวียดมันชอบขายเด้ทุกอย่าง
อืม
เวียดอืม
สิบบ่เฮาซื้อเฮาก็กุ้มเลยมื้ออยู่แล้วว่าน้ำ
ลายมือ
อืม
เขาบ่ค่อยอันนั้นเนาะบ่มีเด็กน้อยลินปานใด
มันบ่จำเป็นกินน้ำก๊อกน้ำมานั้นแล้ว
กินน้ำในก๊อกเจ้าก็ได้นี่มัน
อืม
อืม
สะอาดมันสิใสกว่าฮอดน้ำมันสางจะไปตัก
น้ำนี่ก็ตักก็ คือเก่า มันบ่ได้งาม
อ่าย่านว่ามัน
รดน้ำอีก
ย่านว่ามันบ่แซ่บแบบมันจางมันเค็มอะไร บางคนเคยกินแบบนี้ไปกินแบบนี้ก็บ่ได้แล้วเด้
กินไปเลย
แล้วมันจางมันจืดหรือช่างนั้นนะ
อันนี้อะไร
แบบว่าเขาเคยกินแบบว่าธรรมชาติมันก็ได้แบบ แนวใดก็ได้อะนะ
อืม มันต้องยามฝนเลยนางแดงเขาสิบอกเจ้า มีแท่งใหญ่ๆแล้วก็เฮ็ดใส่ข้านโต่งไว้ โต่งไว้หลายๆแล้วก็ปิดไว้มันเต็มถังอันนั้นนะ ถังห้าร้อยหกร้อยนะ เอาไปกินแบบยามแล้ง
อืม
มันเริ่มหูแล้วนะ
อืม เริ่มรู้จักความเลย เริ่มดิ้นน้ำลายเลย แขวมันยังป่งก่อนยัก
โอ้ย
มันบ่ปกเนาะ
ปุ่งไว้ปุ่งว่าแต่ยังไม่ได้ขวมในเขียวมันมาเขียวปุ่ง
ย่านว่า
แล้วหกเดือนเขียวออกหกเดือนเจ็ดเดือน
เห็นลิ้นน้ำลายบอกบอก
ออกไว้
อย่าว่าคนเอาไว้ออกชาติ
ออกไว้ออกช้าก็หกเดือน หกเดือนเขียวออกถ้าผู้ผู้ไว
หกเดือนเจ็ดเดือน
อืมเจ็ดเดือนค่ะแบบปกติ
แควมันออก
อืม แม่นบ่ ฮะ
ได้ไปเล่นทางใดอยู่วะนางแดงหรือว่าอยู่แต่ในเฮือนในผู้เดียวงงอยู่
อยู่ในนี้ล่ะบ่ได้ไปไส
ก็เรียกว่าอุ้มลูกไปเล่นเฮือนนะ
โอ้ย เด็ดๆนี่
บ่ไปใช่เลย
อืมบ่ไปไส
ยามมื้อแลงมันยังแล้วไปหาเล่น
คนแบบนี้คือสิ
มื้อแลงก็อยู่แหละ
คือสิบ่ได้ไปใช้น้ำหมู่เนาะ
อืม
คันว่าอยู่เฮือนก็อยู่แต่เฮือนนั่นแหละ บ่บ่เครียดว่าอยู่แต่ในเฮือน
อยู่ในตลาดนี่แหละ ย่างไปย่างมา
เรากับ
ลง
มันสิค่ำ
ลูกนะ
ลงเฮือน
แล้วก็
ลงเฮือนขึ้นเฮือนซำนั้นแหละเนาะ
เกลือหมอกเกลือมือ
เออ
นอดนะบ่ได้ไปไสกูมือ
ยันว่าไปเฮือนนั่นเฮือนนี่ไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวก
บ่ บ่มักไปแบบนั้น
เออ
คือกับข่อยอยู่เฮือนนั่นแหละเขาก็ยังอยู่แต่ในเฮือนบ่มีหมู่
คันมีหมู่นี่ไปแล้วติ
ว้ายกันมาบ้านเจ้าของเลยบ่ติดดอก
บ่เห็นเฮาอยู่เฮือนติ
ยอดนั่นยอดนี้ ปัจจุบันน่ะปิดประตูนะอยู่เฮือน
มันบ่มีไผเนาะ เนาะนางเต็มน้อย นางเต็มน้อยแล้ว <laughs> แม่ก็ชื่อแดง พ่อก็ชื่อชื่อหยังวะ
แตง
แตง
เอื้อยสื่อเต็ม น้องสื่อคำตา เดียว
แล้วเราแต่งโตเลยนะเนี่ยนี่ สาวแดงเราแต่งโตใหม่แล้ว
อืม โอ้ยเบิ่งว่าตัวเก่าๆกับตอนนี้
โอ้แตกต่างกันหลายแม่นว่าแสดง
โดย
เออ
เอ้ามีเสื้อใส่ส่งใส่เลยเด้
แต่งตัวนี่โมเมนต์ผัวหอมแก้มกูมือมาจัก
นะ
<laughs> แม่นว่า
บ่
จะว่าไปเลย
มีผู้หญิงบ่หรือผู้ชายใหญ่
โอเค พี่น้องเราจะได้จบคลิปไว้สำนี้เนาะขอบคุณขอบคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี